โค้งสุดท้ายรัฐบาลแล้วอีก ไม่กี่วันนะครับ2 วันนะก็จะเป็นวันที่โชคดี วันร่ำวันรวยนะครับเดี๋ยววันนี้จะมา สรุปนะครับ ของรัฐบาลโค้งสุดท้ายว่าจะเป็นหวยธกส.เลขธูปแล้วก็ชุด หวยใบฟ้า นะครับสำหรับใครที่ยัง ไม่เห็นนะครับแล้วก็ ประจำวันนี้นะครับวันจันทร์วันพุธวันศุกร์เช่นเคยมีแนวทางมา แบ่งปันนะครับฮานอยลาวกันนะครับ เพราะนั้น ใครเข้ามาแล้วก็ อย่าแชร์ลงกลุ่มเด้อพี่น้องแชร์ไว้ดูนะในเฟซส่วนตัวตัวเองได้นะครับไว้ดูย้อนหลัง นะครับหูเนาะ เมื่อสิมาจังสี่เมื่อสิมาจังสั่นเมื่อสิกันจังสี่ นะเพราะมันมีตองในเลขถูกมันมีตัวเดียวกัน2ตัว เข้าใจเนาะ โอเคนะครับทุกคนรู้เนาะนะก็ติดตามอยู่8และ9เลขธูป นะเพราะนั้นใส่เบิ้งเอาเด้อพี่น้องแล้วแต่สายตาใครมันว่าจะเป็นตัวไหนเด้อ นะเลขธูปอาจารย์เด่นไปอยู่8และ9ทุกคนพิมพ์เห็นเป็นตัวอะไรเห็นเป็นเลขหยังพี่น้อง นะครับ อันนี้เป็นวันพระแรกนี่ที่อาจารย์มาทำพิธี หลังจากหวยออกเนาะวันที่1นะอาจารย์ทำวันที่9วันพระ นะครับวันเสาร์ที่9เนาะหลังจากอาจารย์แก้บนนะของอาจารย์นั้นมันได้97มันออก79นะก็เลยมาทำพิธีแก้ขอต่อ นะครับ เบิ่งให้ดีนะเห็นเป็นตัวอะไรเนาะ คนเห็นเป็นอะไร ทุกคนเห็นไหมทุกคนเห็นไม่เหมือนกันเนาะ <laughs> นะครับ มันเป็นเลข2ตัวเท่านั้นเด้พี่น้องเบิ่งเอาเด้อ ตัวกลางเป็น6นะตัวกลางเป็น6เด้อเบิ่งดีๆก็แล้วแต่ใคร จะตีมาใส่เลขเด่นนะครับ ตัวกลางเป็น6หัวท้ายเหมือนกัน นะเหมือนคุณอรุณรัตน์ นะก็เห็นเป็นแบบนี้เพราะฉะนั้นอาจารย์ได้คิดว่า9ใครดูไลฟ์สดของอาจารย์9มันเป็นบนดิ ในสูตร9ของอาจารย์เป็นบน นะครับมันมีความเป็นไปได้9เนาะมันเป็นไปได้เป็น96หรือ99 6กับ9ตัวเดียวกันถ้าเป็นตัว ศาสตร์เลขของเลขไทยเนาะมันจะเป็นตัวเดียวกันมันไม่เกี่ยวกับ หวยหุ้นไม่เกี่ยวกับหวยกีบเด้ถ้าไทย6กับ9ตัวเดียวกันแต่มันเป็น6และ9เนาะพี่น้อง6และ9เด้อ อาจารย์จุดนะบางคนอาจจะไม่เห็นมันเป็นไฟล์ภาพอาจจะว่ามองเป็นตัวอื่นก็แล้วแต่เพิ่นจะอาจจะให้โชค เป็นแบบนั้นแต่ที่อาจารย์ดูนะอยู่จนจบก็คือ969เด้อ และนะมันมาเป็นตัวเด่นของอาจารย์ในเลข เห็นไหมตัวเด่นอาจารย์เด่นใน96เห็นไหมทุกคนในทางที่2 796เพราะอันนี้อาจารย์ให้ก่อนเนาะไม่ได้รู้ว่าธูปมันจะออกตัวไหน เนาะเพราะว่าหวยออกวันที่1อาจารย์ก็ ให้ตัวเด่นไปตั้งวันพุธ นะวันพุธที่6อาจารย์ก็ทำเรียบร้อยแล้ว นะเพราะว่าธูปมาจุดวันเสาร์ที่9มาแก้บนวันพระนะครับนะ เพราะฉะนั้น นะครับอาจารย์ชอบ96และ97ดิ <laughs> เพราะใครฟังไลฟ์สดของอาจารย์ที่ไลฟ์ครั้งแรกอาจารย์ถามว่า งวดเมื่อกี้ล่างออกอะไรแม่นบ่ใครดูไลฟ์สดอาจารย์ถามแบบนี้แม่นบ่ แล้วงวดต่อไปมันสิเป็นไปข้างเทิงเด้ออาจารย์ว่าจังซี่ เนาะ เพราะมันเด่นนะ มันจะเป็นไปได้9มันจะไหล อาจารย์ก็ชอบ96 97นะครับ และ98คือเก่าแต่ว่าในสูตรมันไม่มี98เด็ก นะเพราะว่าอาจารย์ให้แค่2หาง มี5 6 7เนาะหลักหน่วยไหม แต่เด่น8และ9เอามามัดกันกระไดคือกันนะ นะครับ อย่าล่องกันแต่มันก็เป็นทะเบียนรถของอาจารย์อยู่เหมือนเดิม แต่อาจารย์ก็ซื้ออยู่เหมือนเดิมนะครับ เบิ่งเน็ตเดี๋ยวก็ซื้อหลายอยู่พี่น้อง เดี๋ยวโค้งสุดท้ายเดี๋ยวบางคนก็อยากเห็นลอตเตอรี่ ใครอยากดูลอตเตอรี่อาจารย์ อยู่ต่างจังหวัดก็ซื้อคือเก่าเลยนะ5 ใบในชุด5 ใบ แต่มันอาจจะได้น้อยหน่อย ส่วนมากจะมีแต่2 ใบเพราะว่า ต่างจังหวัดเพิ่นก็สิบ่มีทุนทรัพย์ซื้อคนขายเพิ่นก็ซื้อมาสำหรับ บ้านเฮาเนาะ2 ใบจังขอแบ่งยุงสั่นแม่ แต่มันก็อยู่ที่ต้นทุนของแต่ละบุคคลแต่อาจารย์คิดแบบนี้ นะมัน หนึ่ง เราซื้อเนี่ยให้มันถูก2 ตัว นะครับอย่างอื่นมันเป็นผลพลอยได้ไอ้2 ตัวให้มันถูกก่อน ซื้อก็คือซื้อล่างเด้ <laughs> ถามว่า รางวัลที่1เลข3 ตัวเนี่ยเคยได้เงินบ่ได้เด้พี่น้องลอตเตอรี่เนี่ย นะแต่อาจารย์ถูก5 ตัวรางวัลที่1ก็บ่ได้ตังผิดตัวหน้าตัวเดียวหลักแสนเพิ่นว่าให้ตังคนถึงมาเล่นอันจังซี่ ใต้บาดาล เพราะเขาไม่ให้ อาจารย์เลยมองถึงว่าคิดแบบนี้ คิดล่าง ถึงซื้อลอตเตอรี่หาซื้อล่าง นะครับหาซื้อตัวล่าง นะครับล่างรางวัลละ 2,000 บาทใบละ100ไปขึ้นเงินได้1,000 กว่าบาทมันบ่คุ้มเนี่ยอาจารย์ว่ามันบ่คุ้มเด้ <laughs> ซื้อ100ได้เงิน1,000 กว่าบาท เวลาซื้อน่ะอาจารย์เลยคิดว่าเอา5ใบอย่างน้อยละ2 5เป็น10เห็นเงินหมื่นหัก 2% หรือ 1.5 มันก็ยังไข่คิดแบบนี้ถ้าถูก3ตัวรางวัลละ 4,000 5 4 20ก็คิดไปยังสั่น 20,000 เงินรางวัลใหญ่ๆก็ให้มันใหญ่ไปเลยอย่างสี่เนี้ย นะเพราะนั้นล่างของอาจารย์เน้นไปที่8แต่บนอาจารย์ฟันเป็นหลังเอ้ยบนเป็นเป็ดเก่าเด้อฟังปากเอา เนี่ยนะครับเดี๋ยวนะ จะ8เด้ออาจารย์เดี๋ยว จะให้ดูหลัก8ว่าตัวไหนซื้อเยอะที่สุด อันนี้มันก็889ซื้อตลอดแหละเพราะว่ามันเป็นทะเบียนรถ789แต่ว่าลอตเตอรี่บนก็ซื้อคือกันแหละพี่น้อง <laughs> อะไรก็ไม่แน่นอนถ้าบนมาล่างนะ ล่างมาบนมันก็เป็นไปได้หมด เดี๋ยวสไลด์ก่อนเพื่อความง่ายครับปกติตัวนี้หาซื้อหลายหลาย เดี๋ยวแยกให้เบิ่งก่อนว่าตัวจานนักตัวใด เลขหลักแปดเนาะ ถ้าใครจำหลักแปดในหวยใบฟ้าได้อาจารย์เล่นตัวนั้นแหละแต่เดี๋ยวจะไว้ว่าตัวหนักเดี๋ยวนะเดี๋ยวจะไล่ดูตัวหนักให้ เดี๋ยวไล่ดูตัวหนักก่อน เพราะนั้นอาจารย์ที่อิง เอ๊ะ มันคือหลายอยู่บัดมาเอาออกจากกระเป๋าเอาไว้กับใส่แนนซะเนาะบัดนี้เนาะ แต่ตัวนี้จะเยอะกว่าเพื่อนอยู่เนี่ยเพราะมัก เพราะว่าเคยได้กับมัน นะครับ85จะซื้อเยอะอยู่เด้อ คือ8ก็คือล่างเด้อพี่น้อง85 86อันนี้ก็เป็นเลขเกี่ยวกับ8เห็นบ่ล่ะ8998ก็ซื้อคือเราเพราะมันเป็นทะเบียนรถ หลัก9แต่หลัก9มันเป็นบนอ่ะ96แต่กันล่างเนาะกันล่างก็ กันแค่ลอตเตอรี่ ประมาณนี้แหละ95 96 97คือกันน่ะซื้อลอตเตอรี่ในชุดไฟฟ้าทุกตัว แต่ซื้อล่างนะอาจารย์ชอบคือ85และ86ฟังเด้อ85และ86 85และ86 85และ86ดังนี่บอ953ดังนี่บอคือเอียง มันไม่เกี่ยวกับเลขอาจารย์อาจารย์ไม่ขอคอมเมนต์ เพราะอาจารย์ให้เด่น8กับ9ถ้าเลขอย่างอื่นไม่ ขอคอมเมนต์ไม่ขอแสดงความคิดเห็นเพราะมันไม่มีในสูตร นะมีหาก็คือหลักหน่วย <laughs> ก็เลยเพราะนั้นทั้งที่ มันเป็นเลขบ้านเลขที่บ้านอาจารย์53และตัวนี้กันไว้น้ำเด้อพี่น้องมันเกี่ยวกับตัวอาจารย์เด้อ318แล้วสิว่าบ่บอกมันเกี่ยวกับอีหยัง318เอาบอกจริงๆเดือนนี้เดือนอะไรเดือนมีนาคือเลข3เนาะ วันที่18นะครับขึ้น9ค่ำเดือน4นะ บอกแค่นี้ก็หูเนาะ <laughs> ก็ไปจากเราออกอากาศอ่ะ มันเป็นวันดีวันเขาเรียกว่า เอาว่าเป็นวันดีก็แล้วกันเนาะ นะครับ เนี่ยมันเป็นวันดี ก็เลยไม่จะว่าออกอากาศเนี่ยพี่น้องเขาเรียกว่า วันธงชัย วันธงชัยเหมาะกับงานพิธีกรรมต่างๆ ซื้อไว้เนี่ย318นะครับ โอ้ย แอดเขาไม่มีมาแล้วไปขอนิบายกับแอด อันนี้ไม่มีแอดแล้วพี่น้องไม่ได้ขอไม่ได้ให้ เพราะว่ามันไม่ใช่กลุ่มเลยอันนี้คือเพจนะครับไลฟ์สดๆนะครับอาจต้องไปขอในกลุ่มในให้แอดมินเขาหาให้คนเนอะ นะ เพราะฉะนั้นนะครับ อาจารย์สิบบอกเดี๋ยววันที่18หลังหวยออก เจสิมาเฉลยเดี๋ยวจะมาเห็นโพสต์ส่วนตัวแต่เกี่ยวกับเพจก็จะไม่ลง ที่บริหูเพราะว่ามันเกี่ยวกับชีวิตของอาจารย์เนาะ นะ สรุปง่ายๆคือนะ สรุปง่ายๆเป็นวันที่อาจารย์จะมาอยู่ที่ จังหวัดสุรินทร์ในวันที่18มีนาคมนะครับ เต็มรูปแบบเอาตามนี้เนาะ ซึ่งเดือนมีนามันก็เป็นวัน เดือนมีนาก็เลข3เนาะก็เลยซื้อไว้ เบิ่งไว้น้ำแม่พี่น้องแล้วก็ อีหยังอีกเนาะตัวหนึ่งและ เนี่ย อาจารย์ <laughs> มีคนเอารถมาขายให้นะพี่น้องรถ ขี่ไปหน้าเขาเรียกว่ารถพ่วงรถซาเล้งมันเฮ้า มันทะเบียนเดียวกัน ลองหาซื้อน้ำเนี่ย <laughs> มันกับเปียก นะ รถพ่วงรถพี่น้องทางจังหวัดศรีสะเกษเนี่ย พอได้ขนของไปให้ไปหน้าแต่เลยมันคือตรงกันหลายอย่าง ประมาณนี้แหละ โอเค อำเภออะไรเอาอาจารย์ก็ยังพาเห็ดอยู่ดิ ใครได้ไปทำบุญกับอาจารย์ที่ เท หินรอบพระอุโบสถใครรู้ พิมพ์มาเนี่ยบ้านอีหยังบ้านอะไรบ้านอะไรตำบลอะไรอำเภออะไรจังหวัดอะไรใครร่วมทำบุญกับอาจารย์ที่อาจารย์มาไลฟ์สดให้หวยรัฐบาลงวดที่แล้ว นะ ที่อาจารย์ไปไหลในวัดเลยนะ ที่วัดนั่นแหละบ้านนั่นแหละ มีใครดูไหมเนาะ <laughs> ลองพิมพ์ให้เบิ่งเนี่ยเดี๋ยวอาจารย์ใครดูเดี๋ยว สิได้อ่านให้เบิ่งใครบ้านนั่นแหละ บ้านนั่นเลยนะครับที่จะ มาอยู่บ้านนี้แหละในสุรินทร์นะ ที่มาทำ ถนนรอบพระอุโบสถ เทพื้นปูนเนี่ย คุณพรทิพย์ นะ ณกรสุรภานะครับว่าเจ้าคือเก่งเจ้าอยู่บ้านใดบ่แมนถูกต้องเลย เจ้าอยู่เป็นคนบ้านนี้บ่เจ้าคือจัก ได้ร่วมงานเทปูนค่ะแต่ว่าจักบ้านมันบ่ นะ บ้านนี้แหละนะครับ อยู่ในเฟซส่วนตัวอาจารย์ก็ลงโคกน้องนาให้เบิ่งอยู่ตัว นะครับดูแต่อำเภอสนมถูกต้องอยู่แต่ว่าบ้านนั่นแหละบ้านที่อาจารย์มาเท ปูนรอบพระอุโบสถแม่ที่ไปถวายเงินให้ทางวัด นะ อำเภอนนท์นารายณ์คำว่าแมนได้ละ <laughs> เดี๋ยวนะ มันอยู่คนละเครื่องเนาะ มันอยู่ในอีกเครื่องหนึ่งเนาะ มันอาจจะไม่ใช่เครื่องนี้ที่อาจารย์ มามอบ เงิน 30,000 ไหม อยู่ในเครื่องคนละเครื่องบ่
ฮัลโหล
ใช่ค่ะอาจารย์ หนูคนตากค่ะเพจปลอมของอาจารย์ชื่อออกรพาจวด แมนนะครับเพจออกรพาจวดหรือกลุ่มอาจารย์พาจวดไม่มี แต่ที่เดิมที อาจารย์ก็ไปตั้งหนีเพจปลอมกรกาฬสินธุ์ FC ก็เลยไปตั้งอกรพาจวด นะครับทีนี้อาจารย์ก็เห็นมันปลอมเยอะก็เลยไป ไป บอกยังไงคือไปยกเพจนี้นะช่วงที่อาจารย์ไปสร้างองค์ท้าวเวสสุวรรณก็เลยไปแก้ไขทำเรื่องแก้ไขชื่อเปลี่ยนจากอกรพาจวดเป็นเพจ นะครับองค์ท้าวเวสสุวรรณ นะที่อาจารย์ไปทำบุญไปทางเพจไหม ท้าวเวสสุวรรณ สำนักสงฆ์สระปทุมจังหวัดสุรินทร์นะครับมีคนติดตาม 20,000 อันนี้นะครับคือเพจอกรพาจวด อาจารย์มาแก้ไข เพราะนั้นอกรพาจวดไม่มีก็คือเป็นเพจปลอมเพราะว่า มันถูกเปลี่ยนมาเป็นชื่อนี้เดี๋ยวขอกลับหน้ากล่องให้เบิ่ง เนี่ย นะครับเนี่ยอาจารย์แก้ไข นะเปลี่ยนชื่อจากอกรพาจวดมาเป็นท้าวเวสสุวรรณสำนักสงฆ์สระปทุมจังหวัดสุรินทร์ นะครับเพราะนั้นอกรพาจวด